การผูกติดด้วยความเพลิน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกษุจึงชื่อว่า เป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองพระเจ้าข้า มิคชาละ รูปทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่า ภิกษุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้น เมื่อภิกษุเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่ นันทิคือความเพลินย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะ คือความพอใจอย่างยิ่ง ย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะ คือความผูกติดกับอารมณ์ย่อมมี มิคชาละ ภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกติดด้วยความเพลิน นั่นแหละ เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ เสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหู อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก ถ้าหากว่า ภิกษุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้น นันทิ ย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาระ ภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกติด ด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ กลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูก อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก ถ้าหากว่า ภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้น นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ รสทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้น อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก ถ้าหากว่าภิกษุ ย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งรสนั้น นันทิย่อมเกิด เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกษุ ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ โผฏฐัพพะทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก ถ้าหากว่า ภิกษุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งโผฏฐัพพะนั้น นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ ธรรมทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยมโน อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่า ภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมา ซึ่งธรรมนั้น เมื่อภิกษุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิด เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ ภิกษุผู้มีปกติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ ซึ่งจะเสพเสนาสนะ อันเป็นป่าและป่าทึบ ซึ่งสงบสงัดมีเสียงรบกวนน้อย ไร้ซึ่งลมจากผู้คน ควรเป็นที่ทำการอันสงบของมนุษย์ สมควรเป็นที่หลีกเล้นเช่นนี้แล้วก็ตาม ถึงอย่างนั้น ภิกษุนั้น เราก็ยังคงเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่า ตัณหานั่นแหละเป็นเพื่อนสองของภิกษุนั้น ตัณหานั้น อันเขายังละไม่ได้ ดังนั้น ภิกษุนั้น เราจึงเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกษุจึงชื่อว่า เป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวพระเจ้าข้า มิคชาละ รูปทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่า ภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้น เมื่อภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นนั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ เสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหู อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก ถ้าหากว่า ภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้น นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ กลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูก อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก ถ้าหากว่า ภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้น นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ รสทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้น อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก ถ้าหากว่า ภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งรสนั้น นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ โผฏฐัพพะทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก ถ้าหากว่าภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งโผฏฐัพพะนั้น นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติด ด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ ธรรมทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยมโน อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่า ภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้น เมื่อภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้นนั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติด ด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ ภิกษุผู้มีปกติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ แม้จะอยู่ในหมู่บ้าน อันระคนไปด้วยภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา พระราชา มหาอมาตย์ของพระราชา เดียรถี สาวกของเดียรถีทั้งหลายก็ตาม ถึงอย่างนั้น ภิกษุนั้น เราก็ยังคงเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่า ตัณหานั่นแหละ เป็นเพื่อนสองของภิกษุนั้น ตัณหานั้นอันเขาละได้แล้ว ดังนั้น ภิกษุนั้น เราจึงเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว